นอกจากขี่ม้าแล้วคุณจะขี่อะไรอีกครับ
คือจริงๆชอบให้ขี่มากกว่า
ปกติที่มีรูปของแม่นี่คุณมีรูปมุกดา
ดีฮะเหมือนจะได้อยู่ใกล้ๆกันพูดถึงบ่อย
แขกรับเชิญในช่วงนี้ของวูดดี้เป็นพระเอกที่ฮอตมาตลอดเข้มหัสวีร์ครับ สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจอะที่มีวันนี้เออพร้อมที่จะเล่นเกมกับพี่หรือยังปรบมือให้กำลังใจเข้มหน่อยนะครับถามเดือดตอบด่วน
ว้าว ขอบคุณครับ
ข้อแรกครับ อวัยวะโปรดของคุณคือ
ขาครับ
ทำไมถึงเป็นขา
ขาผมเซ็กซี่มากจริงๆจริงๆขาเซ็กซี่ถ้าเกิดว่าอยู่ในชุดออกกำลังกายเงี้ยเซ็กซี่มาก
อ่า อ่าอ่าอวัยวะโปรดของวูดดี้คือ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 อ่าตา
ฮะคิดนานไปฮะ โอเค
แต่วันหลังอยากจะลองเล่นกับขาเข้มบ้างนะครับ
<laughs>
นอกจากขี่ม้าแล้วคุณจะขี่อะไรอีกครับ
คือจริงๆชอบให้ขี่มากกว่า เออ
มีคนขี่คุณบ่อยไหมเข้มฮะจงบอกประโยชน์ของหนวด
<laughs> เสียวดีครับหนวดเสียว
อยากมีพลังพิเศษอะไรครับ
วาร์ปครับ
ว้าไปไหนฮะ
ทุกที่ที่เราอยากไปเวลาคิดถึงใครอย่างเงี้ยเราก็สามารถวาร์ปไปหาเขาได้
เออ คิดว่าส่วนใหญ่เวลาคุณว้าไปคุณจะไปเจอมุกดาไหมครับ
วาร์ปวาร์ป <laughs> ถ้าเกิดคิดถึงจนทนไม่ไหวก็ต้องไปฮะ
นักแสดงคนไหนที่อยากเล่นเลิฟซีนด้วยครับ
โอ้
ไม่ต้องคิดมากโจทย์คือไม่ต้องคิดมากตอบเร็ว
มุกดาครับมุกดา
กดครับ
ครับ
สิ่งของที่ต้องมีในกระเป๋าครับ
แว่นตาครับ
ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าขอดูกระเป๋าของเข้มได้ไหมครับมีไหมฮะ ไม่รู้สิอยากรู้ว่าในกระเป๋า
<laughs> ลืมเอาอะไรออกหรือเปล่านะ
อยากรู้ในกระเป๋ามีแว่นตาหรือเปล่านะครับใส่ให้ดูซิใส่ให้ดูซิใส่ให้ดูซิ
ครับผม
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว มีแว่นอีกนี่มีแว่นอีกใช่ไหม
ครับ มีอีกครับติ้ม
ดูซิว่าผม ใส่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 โทษที่ผิดจังหวะไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทันแล้วฮะ
ไปดูซิ เข้ม
ครับ
มีรูปของใครอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับ
<laughs> ปกติพี่มีรูปของแม่นี่คุณมีรูปมุกดา
ฮะ
มีแบบอันใหญ่ด้วยอ่ะ
อันนี้ไม่น่าใช่ของผมแล้ว
ฮะฮะเดี๋ยวก่อนนะมีติดหลังมือถือด้วยอ่ะ
<laughs> เออไม่ใช่ของผม
นี่เราเราแซวเล่นๆนะครับเราเข้าไปใส่ในในกระเป๋าคุณเองนะครับถือว่าเป็นคู่จิ้น
<laughs> ครับ ดีฮะเหมือนจะได้อยู่ใกล้ๆกันพูดถึงบ่อยๆ